ไปแจกของต่อนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ของเต็มเลยหน้ารถนะคะ แล้วก็ท้ายรถ ตอนนี้ฝนจะมาอีกแล้วนะคะ เราจะไปรอดไหมเนี่ยนะคะ ทุกคน แวะตลาดนัดนะคะ ลืมถุงอีกต่างหากพระเจ้าข่อย เดินทางต่อนะคะ ทุกคน ยายอย่าย่างขวางทางหลายยายจ๋า ข่อยจะตำดากเจ้าได้ ฝนก็จะมานะคะมื้อนี้ตลาดนัดพร้อมนะคะ ฝนฟ้าพี่น้องเอ้ย ข่อยสิรอดปะนี่ จะไปแจกของนี่ทันไหมคะเนี่ย โอ้ย ดูท่าไม่ทันแล้วมั้ง ต้องจอดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟเลี้ยวกัน โอ้ ตอนนี้ฝนลำแล้วข่อยนะ ถ้าไปเกิดมันโดนพายุมานะไม่ไหวนะคะ ดูดูดู ต้องไปพักที่บ้านใครสักคนก่อนนะคะ เพราะงั้นเราจะไม่รอดนะคะทุกคน เดี๋ยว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  เบิ่งทีละฝนดำทะมึนแล้วตอนนี้ จะหาที่จอดตรงไหนเนาะหลบฝนนี่ โอ้ย ไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เต็มที่นะคะ ต้องรอให้ฝนหยุดตกค่อยไปต่อก็ได้ นี่แหละความอยากแบ่งปันอยากแจกจ่าย สิไปบ่ไปไปกันเด้อสัน โอ้ยตลาดนัดนี่โตนพ่อค้าแม่ค้าเด้พี่น้องเอ้ย คิดถึงตอนตัวเองเนาะตอนเป็นแม่ค้าน่ะว่า คือถล่มแล้วแบบเก็บของไม่ทันนะคะ ก่อน โอ้พี่น้องค่ะ ไม่ว่าแต่เขา นี่น้องหมาที่มาดามเลี้ยงเมื่อวานนะ โอเคนะ ตกหรือเปล่าเนาะ ซื้ออะไรดี อยากไว้ซื้อของจังเลยแต่ว่าย่านฝน ชีหำหัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดบ้านนี้ก่อน บ้านนี้ก็ไม่มีหลังคานะ เราต้องจอดรถข้างนอก และของเราก็เปียกเบิดนะคะ อาหารน้องหมาอีกเด้อ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยมาแล้วฝนมาแล้ว รออีกนิดนึงนะคะ ไม่มีบ้านใครให้เราจอดนะคะ มาแล้ว โอ้ยไปบุคคลข้างจ้อย มามา โอ้โหโหย นี่ล่ะ ไปไซเบิดบ้านนี่ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ โอ้ ไม่มีคนอยู่เลย คนอ่ะ โอ้ย จะเฮาคอยเขาจอดนี่ของก็เปียกหมดเลยนะคะ อย่า อย่า อย่าเห่า จะสิเห่าอย่างนี้นี่ ก็รออีกนิดนึงนะ เผื่อฝนมันหยุด โอ้ ยาย ฝนสิห้ำเจ้าได้ <laughs> ถีบแบบใจเย็นมากยาย <laughs> ฮิว เอา รอก่อน รอก่อน มาบ่ บ่มานี่ บ่มาสิไปต่อเด้นี่ จังใด ไปต่อหรือพอส่ำนี้ ยังไงดี รออีกสัก 5 นาทีเนาะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เราค่อยไปต่อนะคะ เอ้ย จะเห่าทำไม ฮะ ไม่เคยเห็นกันบ่ โอ้ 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 นี่คือบ้านน้องสะใภ้นะคะ เฮ้ย วิ ได้ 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 ไม่เอา อาจารย์ จ้า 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 อาจารย์ จ้า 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 โอ้ย ไป ไป ไปแล้ว ไอ้ตัง ว่าไงลูก ฮะ เขาล้างบ่ โอ้ นอนตรงนี้เหรอ ฮะ เจ๊ลอยไม่ได้มานะวันนี้ อันนี้คือบ้านน้องสะใภ้นะคะ น้องสะใภ้ที่ว่าเป็นน้องสะใภ้เมียเก่าของน้องชายนะคะ มาดามเมืองโพธิ์ก็มาอัพโหลดที่นี่ประจำนะคะ เวลาเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มาโหลดที่นี่นะคะ เข้าออกได้ตามสบายนะคะ ก็คือมีอะไรก็ยังช่วยเหลือกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ครั้งนะคะทุกคน เดี๋ยวรอฝนซาก่อนนะ ค่อยไปต่อค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ สุดท้ายก็ตกนะคะคุณนะ โอ้ย ไปไสก็บ่ได้ อันนี้กางกันร่มนะคะ นี่ของต้องแจกจ่ายนะคะ ทั้งอาหารน้องหมาแล้วก็ของคนนะคะ ไปต่อบ่ได้ดอกสิ ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนจักหน่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมัดให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่มันจะปลิวนะคะทุกคน รถเยอะแยะเต็ม วันนี้ตลาดนัดด้วย อันนี้นะ มัดเรียบร้อยแล้วนะคะ กันปลิวนะคะ กันลมพัดไปนะคะทุกคน พู้นนะคะ รถเสียแต่เมื่อคืนนะ รถคันนั้นอะ รถบัสคันนั้นนะคะ เสียแต่เมื่อคืนเนาะ เป็นยางบู๊ค่ะ กรุงเทพนครพนมน่าจะเป็นเกี่ยวกับยางนะคะ พอดูเมื่อวานนี้ยางมันแบนนะคะ แล้วก็มันเอียงมากเลยนะคะ รถคันนั้น ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ โอ้โหรถเยอะไม่เบาเลยนะวันนี้